เราจะเชื่อเสียงไหนดี เสียงที่อยู่ในใจของเรานั้น มีสองเสียง เสียงด้านคุณงามความดี และเสียงด้าน protect ตัวคุณเอง ในบางครั้ง ประสบการณ์ในอดีต ก็ทำให้คุณ มีความคิด ภาพจำ หรือการตอบสนองกลับต่อสิ่งนั้น ที่เป็นไปอย่างอัตโนมัติ และในบางครั้ง คุณก็กลัวว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ มันจะมาทำร้ายคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณจงเลือกที่ protect ตัวเอง ปกป้องตัวเองจากโลกภายนอก ปกป้องจากตัวเอง ปกป้องตัวเองจากสิ่งสิ่งนั้น แต่แท้ที่จริงแล้ว คุณมีเสียงในใจของตัวคุณเอง ที่สวยงาม และที่สามารถสะท้อนความเป็นตัวคุณได้มากที่สุด เสียงนั้น ที่คุณคุ้นเคย คุณอาจจะเคยได้ฟังมันเมื่อในอดีต แต่คุณก็ไปทำงาน ไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนจำนวนมาก จนทำให้คุณลืมฟังเสียงนั้น เสียงในใจของตัวคุณเองอย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องกลับมาฟัง เสียงภายในจิตใจของตัวคุณเอง